สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ เรามาอยู่กันที่แปลงข้าว 5451 วันนี้นะครับอายุได้ 16 วันแล้ว หลังจากที่เราพ่นยาคุมค่ากำจัดวัชพืชไปช่วงอายุ 10 วัน ช่วงอายุนะครับ 13 วันผมก็เริ่มสูบน้ำเข้า 14 วันเอาน้ำเข้านะครับ เอาน้ำเข้าปั๊บน้ำยุบ เอาน้ำเข้าน้ำยุบ จนผมต้องเติมน้ำนะครับ เรื่อยๆเลย ก็คือเอาน้ำเติมจนตอนนี้น้ำมันแห้งคลองนู่นแล้วนะครับ ปริมาณน้ำเนี่ยก็อันเนี้ยมันพออยู่แล้วนะครับ แต่อันเนี้ยจะมีปัญหาหน่อยก็คือตามโขดๆมันจะไม่ค่อยท่วม แต่คลิปเนี้ยผมจะพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ มาอัปเดตวัชพืชที่ผมใช้ยาตัวใหม่ ก็เป็นสูตรยานะครับ จากพี่น้องเกษตรกรที่แนะนำทางช่องร่มโพมาบอกว่า ยาคุ้มค่าตัวนี้นะครับหญ้าตายดีมากเลย เผื่อร่มโพนะครับ จะเอามาลงแล้วก็เป็นแนวทางนะครับ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอลองทดสอบก่อนว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตามสไตล์ร่มโพนะครับ ผมจะทำเป็นคลิปสด และพาท่านติดตามดู ถ้าได้ผลก็บอกว่าได้ผล ถ้าไม่ได้ผลก็จะบอกว่าไม่ได้ผล เดี๋ยวก่อนจะมาดูตัวยากัน ผมจะให้พี่น้องเกษตรกรไปชมหญ้ากันก่อนนะครับ ว่าเป็นที่น่าพอใจไหม ตายในระดับนี้อะไรประมาณนี้ ถ้าไม่พอใจนะครับ ก็อาจจะออกจากวิดีโอนี้ก่อน แต่ถ้าคิดว่าหญ้ามันตายดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมถึงจะเปิดเผยตัวยาให้ชม ไม่ดูครับตอนนี้ถ้าสไตล์ร่มโพเราไม่ดูแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้เราก็รู้อยู่ว่าน้ำมันมิดนะครับแม้ข้าวมันบางเราเห็นด้วยสายตาและมันไม่มีหญ้าหรอกหญ้ามันไม่หนา จุดที่ร่มโพจะพาไปชมก็คือนะครับ ทางด้านนู้นเลย โขดที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้องเกษตรกรชมเป็นประจำเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แปลงนี้เราไม่ต้องดูเนาะแปลงนี้เราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยผมมองด้วยตาเปล่าก็ไม่ค่อยมีหญ้า แต่สไตล์ร่มโพนะครับ เราจะให้ดูจุดที่ว่ามันวิกฤตจริงๆแป๊บนึงนะครับ จุดที่เขาวิกฤตจริงๆ ทางด้านนู้นก็เห็นนะครับว่าข้าวก็จะค่อนข้างบางนะครับ พี่น้องหลายท่านถามว่าผมหว่านข้าวกี่กิโลต่อไร่นะครับ ก็25กิโลต่อไร่เนาะนี่นะครับให้ชมทางนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมาดูอันนี้ เพราะอีอันเนี้ยอันล่างเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอันล่างเนาะมันสูบน้ำไม่พอด้วยนะครับ แล้วก็วัชพืชเยอะด้วย นี่นะครับใกล้ถึงแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับลุยเลย จุดแรกเลยนะครับที่เราเคยถ่ายกันประจำเลยว่า วัชพืชเยอะมาก นี่นะครับ นี่นะครับวัชพืช ตอนนี้ก็ใบนะครับเริ่มที่จะขาวนะเนี่ยใบที่เริ่มที่จะขาวนะครับ เริ่มที่จะขาว นี่นะครับข้อเสียคือการ อัดน้ำยากก็เพราะว่าวัชพืชต้นมันสูงแต่ก็ดูแบบ เฉาๆนะครับวัชพืชเฉาๆลงไปแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะฟื้นไหมนะ แต่มองจากสายตาเนี่ย ยุบเยอะนะครับแต่ข้าวเนี่ยเห็นไหมครับข้าวเนี่ยสีสันคือแบบไม่กระทบเลยอะข้าวไม่มีความเหลืองไม่มี ก็คือไม่มีความไหม้เลยนะครับแต่วัชพืชค่อนข้างที่จะค่อยๆย่อยลงไปนะครับอย่างต้นเนี้ย เน่าไปแล้วนะครับอย่างต้นนี้เน่าไปแล้ว ให้ดูจุดนี้ นี่นะครับก็เริ่มบางส่วนก็เริ่มที่จะไหม้แล้วแต่ต้นข้าวนี่คือเขียวสดชื่นมากเลย นี่นะครับก็ลองพิจารณากันเอานะครับว่า ยามันใช้โอ้โหตรงนี้หญ้าเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมให้เห็นเลย ผมบอกแล้วว่าสไตล์ร่มโพนะครับเราจะไม่ถ่าย ให้ดูเฉพาะตรงที่ไม่มีหญ้านะ ผมจะถ่ายให้ตรงที่มีหญ้าเยอะๆนะครับเราจะได้ตัดสินใจได้ถูกเนาะ ไม่อยากที่จะจกตาพี่น้องนะครับเพราะว่าผมเองก็เสียหายนะ ผมแนะนำนะครับนี่อย่างตรงนี้ย่อยหมดเลยครับ นี่ครับย่อยหมดเลย เห็นไหมครับ ก็แปลกเหมือนกันนะครับ ข้าวเนี่ยใบนี่ไม่มีเหลืองเลยนะ แต่หญ้าเนี่ยครับดูจุดนี้เนี่ย นี่คือเรื่องเหลืองนี่คือหญ้าทั้งหมดเลยนะเนี่ยผมถอนให้ดูนะครับ นี่คือหญ้าทั้งหมดเลย แต่ไอ้ต้นเขียวๆนี่คือข้าวนะครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยขนาดหญ้ารกๆโอ้โหตรงนี้ย่อยหมดเลยครับตรงนี้ เห็นนะครับตรงนี้ย่อยหมดเลย นี่ครับย่อยตายไปก็เยอะนะครับเพราะว่าหญ้าเยอะมากผมพ่นยาคุมเลนไม่ได้ด้วย คนแนะนำยาผมมานี่ก็ต้องมีขนลุกบ้างแหละบอกว่าโอ้โหร่มโพเอามาถ่ายกันแบบนี้เลยเหรอจุดที่หญ้าเยอะเลยเหรอ นี่นะครับย่อยลงไปเยอะเลยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะชัดมากน้อยแค่ไหน โอเคเดี๋ยวเราเดินไป ดูจุดมุมนู้นบ้างนะครับจุดไคลแม็กเลย จุดมุมนู้นนี่คือ ต้องใช้คำว่าดอนด้วยนะครับ หญ้ารกด้วย ถ้าเกิดว่าคุ้มค่าแล้วยังเอาไม่อยู่เนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะใช้วิธีการตัดใบข้าวนะครับตัดใบข้าว นี่ครับแต่ผมให้ดูจุดนี้เพราะผมจำได้จุดนี้มันเป็นจุดดอนแล้วหญ้าขึ้นเยอะมาก นี่นะครับจุดดอนเห็นไหมไม่มีน้ำเลยครับ มันสูงกว่าเขามันเป็นเหมือนเป็นหลังเต่าครับ นี่จะให้ดูหญ้านะครับ อันนี้แห้วหมูเนี่ย นาผมนี่มีสารพัดหญ้าจริงๆเลยนะเนี่ย สำหรับคนที่เคยอคติกับร่มโพบอกว่า นาร่มโพ ไม่มีหญ้าผมอยากให้ชมคลิปนี้จังเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหตายแดงเลยครับตรงนี้ นี่ครับ แต่ดินก็เปียกนะครับผมอัดน้ำใส่แล้วเนี่ยแล้วมันแห้งนะครับน้ำมันแห้งตามหลังเลย ก็คือดินมันยังไม่อุ้มน้ำอ่ะแล้วน้ำมันมีน้อยด้วยรุ่นเนี้ยสูบได้ไม่ค่อยเต็มท่อสักเท่าไหร่นะครับ แล้วตอนนี้มันแห้งไปแล้วเดี๋ยวต้องรอฝนอย่างเดียว ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ นี่นะโอเคให้ดูให้ชมนะครับ ก็ถือว่า ผมถือว่ามันก็โอเคเลยนะครับว่ากรณีเนี้ย ถามว่าผม พอใจมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ก็ผมพอใจพอสมควรนะแต่ หลังจากนี้นะครับ ผมวันนี้ที่จริงอ่ะผมมาใส่ปุ๋ยผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ติดมาด้วยว่าจะทำคลิป อัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปหว่านปุ๋ยรุ่นแรก เนาะ ก็พอดีก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวหลังจากใส่ปุ๋ยรุ่นแรกนี่แหละเราจะได้รู้เลยว่าหญ้าเนี่ยมันฟื้นหรือมันไม่ฟื้นนะครับถ้ามันย่อยตายไปเลยเนี่ยโหผมว่าสุดยอดเลยนะ แต่ถ้า เนี่ยเสียอย่างเดียวนะครับผมอัดน้ำไม่ได้ ถ้าตอนนี้นะถ้าอัดน้ำได้เนี่ยผมว่ายังไงก็เอี่ยมนะครับ เนี่ยโหถ้ามองมุมนี้ก็คือแบบ ชัดเจน นี่นะครับเห็นไหม แดงไหมย่อยตายไปเลยนะครับ แต่อย่างอันเนี้ยหญ้ามันไม่ค่อยเยอะเราไม่ต้องมาดูก็หรอกอย่างเงี้ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ หญ้าไม่ค่อยเยอะ เราไม่ต้องไปสนใจมันเพราะว่าเราต้องการที่จะกำจัดวัชพืชเราก็ต้องมาถ่ายจุดที่ว่าหญ้าเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องยากับขวดยานะแบบบรรจุภัณฑ์นะครับ ว่าผมใช้ตัวไหน ว่าผมใช้แบบไหนนะครับ โอ้โหเดี๋ยวครับเนี่ยพอมองมุมนี้เรามองทางไกลๆนี่เห็นแบบขาวขุเลยผมว่าน่าจะเป็นหญ้า เนี่ยครับ ขาวขุเลย โอเค เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้ดูแบบบรรจุภัณฑ์ก่อน สำหรับนะครับตัวแรกนะที่ผมใช้นะครับในรุ่นนี้เป็นยาคุ้มค่าตอนอายุ10วันก็จะเป็นของยี่ห้อนะครับ เสือมันนี่นะครับ นี่นะอย่างชื่อสามัญเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะให้จดจำนะครับอยากจะให้จำเป็นยี่ห้อดีกว่าเพราะว่าสามัญเดียวกันนะครับบางครั้งคุณภาพมันต่างกัน ก็เป็นของตานะครับหัวเสือลูกโลกเนาะ ก็หญ้านะครับที่เก่งๆเลยนะครับไอ้ตัวนี้มันเป็นซองนะครับมันเป็นซอง ก็จะมีผักปอดนาโอ้ได้ผักปอดนาด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็กกขนาด กกขนาดวะ กกขนาดนะครับ หญ้าข้าวนก ก็พุ่มพวงหรือว่าลิเกนั่นแหละครับหญ้าข้าวนกนะ แล้วตัวนี้ก็เป็นหญ้านกสีชมพู ก็กระดูกไก่นะผมมองในรูปนะน่าจะเป็นกระดูกไก่นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวดูอัตราส่วนผสมนะครับ ถ้าใครใช้น้ำผสมถัง200ลิตร ก็จะใช้อยู่ที่50 ถึง 60 กรัมเนาะแต่ถ้าใครใช้น้ำ200ลิตรนะครับก็จะใช้น้ำก็จะใช้เดี๋ยวขออภัยนะครับถ้าใครผสมน้ำ80ลิตรก็จะใช้อยู่ประมาณ200ถึง240กรัมเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้คู่กันเลยนะครับตัวนี้มันก็จะชื่อว่าโฮมมิ่งนะครับ39นะก็จะเป็นสามัญประมาณนี้นะครับเป็นพวกหญ้าข้าวนกหญ้าดอกขาวกกขนากผักปอดนานะครับจะคล้ายๆกันนะจะคล้ายๆกันกับตัวเมื่อกี้นี้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่น้ำ20ลิตรนะครับผสมอยู่ประมาณ90ซีซีหรือ90มิลลิลิตรอ่ะโอเคนะครับก็ให้พี่น้องเกษตรกรดูแล้วนะครับหลายท่านบอกว่าเราจะหาซื้อได้ที่ไหนล่ะพอรู้ตัวยาแล้วในออนไลน์นะครับลอง search เลยถ้าถามที่ผมไม่มีแต่เผอิญนะครับผมต้องเชื่อได้เลยว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ยไม่เก่งเรื่องออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอปส้มแอปอะไรนะครับอาจจะสั่งไม่เป็น เดี๋ยวผมจะปักหมุดนะครับผมขอเบอร์ร้านค้าเนี่ยที่ผมไปซื้อยามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักหมุดเบอร์ร้านค้าไว้นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรสนใจก็เดี๋ยวในช่องคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้เป็นเบอร์ร้านค้าที่ผมซื้อเลยก็ลองคุยกับเขาดูนะครับเขาน่าจะส่งได้นะก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะอันนี้ก็จะเป็นคลิปสดๆนะครับไม่เมคเลยอย่างที่ท่านชมมานะครับผมบอกเลยว่า จะมีใครกล้าทำอย่างผม <laughs> นะครับ โอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาก็จะมาให้ดูแปลงนี้แล้วนะครับเนี่ยโอ้ยาไม่มีเลยนะครับพ่นยาไปแล้ว เอี่ยมนะครับตายเอี่ยมเน่าย่อยสลายเลยร่มโพธิ์ชาแนลนะครับไม่ใช่คนแบบนั้น ก็อย่างที่ทราบกันนะครับเราจะต้องไปดูจุดที่ มันเป็นหญ้าจริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่นามันจะเอี่ยมแบบเนี้ยทั้งหมด มันก็จะต้องมีจุดโคกจุดหลังเต่านั่นแหละคือจุดนั้นแหละเขาเรียกว่าเมล็ดหญ้าขึ้นสะสม ในเมื่ออัดน้ำไม่ได้ผมจะให้พี่น้องเกษตรกรลองสังเกตดูนะครับ ตอนที่เราอัดน้ำข้าวไม่ได้เนี่ยมันจะมีโขดๆเนี่ยหญ้าจะชอบขึ้นแล้วหญ้าจะไม่ตาย ตรงนั้นน่ะมันก็จะมีหญ้าอยู่เป็นประจำเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมล็ดนะครับมันร่วงสะสม มันก็มีอยู่ทุกๆรุ่นทุกๆรุ่นเนี่ยครับ ประมาณนั้นแหละนะ ตรงนี้เราไม่ดูนะครับเอี่ยม เราดูแปลงนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับเชื่อได้เลยว่าอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะ ผมจากจะขอแจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ ใครที่ชื่นชอบนะครับไก่ชน ชุดแรกนะครับที่ผมทำไว้ ต้องใช้คำว่าผมทำไว้เล่นๆนะ พอผมเคลียร์เนี่ยคือแบบเอาง่ายๆนะครับผมมีตัวเมีย ไอ้ตอเดียวอยู่แม่หนึ่งนะครับผมเอามาผสมกับคำแพง คำแพงเนี่ยผมผสมตั้งแต่ตอนไก่เนี่ย ยังไม่เป็นหนุ่มเลยนะไก่ประมาณเป็นตะกอตะกอเนี่ยผมทับเล่นๆไว้นะครับแล้วผมก็ ปล่อยเลยและหลังจากที่ผมเริ่มทำเป็นแบบว่าแบ่งให้พี่น้องเนี่ยผมก็แบ่งออกนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ลง YouTube อย่างที่พี่น้องเกษตรกรเห็นเลยตอนนั้นน่ะมันจะมีอยู่ไก่หนุ่มอยู่ตัวนึงนะที่ผม ลงอะไรอย่างนั้นนะผมก็จะแบ่งออกให้หมดเลยนะครับแล้วชุดนั้นน่ะชุดคอกเดียวกันเลยนะครับที่ว่าผมขยักไว้ตัวหนึ่งอ่ะ มันมีอยู่คอกเดียวกันน่ะคนแถวบ้านผมเนี่ยเขาแบ่งไปทั้งหมด3ตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งแบ่งให้พี่ที่จังหวัดอะไรสักอย่างเลยเขามาเอาเอง นะครับแต่ไอ้คอก3ตัวนั่นนะเขาคัดผ่านแล้วเมื่อวานเนี้ยเขาไปชนนะครับไปชน ชนะนะครับอันกับหน่อย ฮือฮามากเลยนะครับชนะตัวเก่งด้วย ก็เดี๋ยวผมและดันเนี่ยดันผมนะเอาคู่เกิดมันอะไปไว้ที่บ้านแฟนที่จังหวัดชัยภูมินะครับ2ตัวตัวเมีย ก็คิดว่ามันคงไม่ดีหรอกเพราะว่ามันเป็นคอกแรกไข่ฟองแรกอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วนะครับผมต้อง พอเรารู้แล้วว่าคู่เกิดเก่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเอากลับมาทำเอามาทำกับ พ่อไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นแดงเล็ก แดงน้อยนะครับหรือว่าจุกมหาเทพก็โหฟังข่าวแล้วผมชื่นใจเลยมีกำลังใจทำเลย ก็ไม่คิดว่าคำแพงนะครับมันจะมีของขนาดนี้นะขนาดตอนตะกอตะกอนะครับแล้วก็ชุดเนี้ยผมก็ว่าแล้ว ยังไงมันก็ไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าลูกไก่หัวบวมเนี่ยลูกค้าที่ซื้อผมไปเนี่ยบอก ซื้อไปบางครั้งบอกโอ้โหแยกกันไม่ไหวเลยครับ สั่งกันไอ้สุ่มละตัวเลยมันห้าวจัด มันตีกันไม่แพ้ด้วยนะครับ ตีกันหัวบวมหมด หนังฉีกหมดบอกโอ้โหครับต้องแยกกันดีๆนะช่วงเนี้ย ไก่กำลังห้าวนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ชื่นชอบนะในสายพันธุ์โดยนะครับ โดยแบบว่าเอาง่ายๆเลยคือร่มโพไม่ใช่คนที่เพาะไก่อาชีพนะครับ ไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เยอะแยะ แต่พี่น้องเกษตรกรก็ยังให้ความเชื่อมั่นและเชื่อใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ